สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่อง ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ <laughs> ว่ามีงานส่งจ้ะพี่น้อง อัปเดตหน้างาน อัปเดตหน้างานอีกตามเคย งานกอจ้ะพี่น้อง งานก่อเก้าวันทำกันสองคน พาเบิงเด้อจ้ะ พาเดินชม พาเดินชมงาน นี่จ้ะพี่น้อง แต่เอิ้นมาพี่ดู สาคอน ช่างใหญ่ เอิ้นมานี่ดู แลนน้ำก้นโคบโคบอยากกลับบ้าน เปิงไก่สร้างใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว ช่างใหญ่ไม่พากลับสักที ตอนนี้ยังไม่ถึงห้าโมงหรอกจ้ะพี่น้อง ลูกๆช่างใหญ่อยากกลับบ้านแล้วแลนน้ำก้นแล้ว
อ่ามาแล้วบอกเลยว่าได้กินข้าวเลย
พาชมงานจ้ะพี่น้อง นี่ความขยัน ความขยันความอดทน งานใดก็เฮ็ดมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ค้าขาย ค้าขายอะไรก็ทำมาหมดแล้ว พอได้กินได้ใช้ย้อนเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง สู้ถึงจะงานหนักแต่ก็ได้คุ้มจ้ะ เพราะว่าหลังนึงก็ได้พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าทำกันสองคนตอนที่โควิดนะจ๊ะ โควิดราคาหลังซ้ำนี่แสนกว่าบาทจ้ะพี่น้อง แสนสองแสนสาม แต่เดี๋ยวนี้ราคาบ่ถึงนั่นแล้วจ้ะ แต่ก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าราคา ราคางานตอนนี้ ปอบ่ได้คือจังเก่าจ้ะพี่น้อง ช่วงโควิด ช่วงก่อนโควิดนะจ้ะได้จ้ะ ราคาหลังซ้ำนี่ เขาจ้างลูกน้องได้ แต่ตอนนี้ทำกันเองค่ะ ตอนโควิดรับทีละสองหลัง สามหลัง งานค้าขายก็เฮ็ดมาจ้ะพี่น้อง แต่เราต้องลงทุน อันนี้ลง ลงแค่แรง เราก็ได้เงินเป็นก้อนจ้ะพี่น้อง ใจมักไผมักมันเนาะจ้ะ ไม่ใช่ว่างานก่อสร้างทำแล้วเงินไม่ดี <laughs> เราสามารถมีเงินได้ ได้อยู่ได้กิน เพราะงานก่อสร้าง ก็ได้ดูถูกอาชีพไปจ้ะพี่น้อง เราทำเราขยันเราก็ได้ นี่จ้ะ ภายใน ไม่มีงานส่งอัปเดตหน้างาน <laughs> เจ๊เดือนทำกันสองคนกับช่างใหญ่ สามห้อง สามห้องนอนจ้ะพี่น้อง สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ บ้านที่เป็นทรงนี่เปิดจ้ะพี่น้อง งานสี่งวด อันนี้ทรงงาน เพิ่งได้งานกอห้าสิบกับแอดวานซ์จ้ะพี่น้อง <coughs> กออีก สองสามวันก็ส่งงานกอห้าก็ส่งงานกอร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้วจ้ะ อยากได้เงินเร็วก็เร่งเอา แต่เร่งไม่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง ทำเท่าที่ไหว ข้างบนเสร็จเรียบร้อย งานคือเงิน นี่ละจ้ะเฮ็ดจนเอ็นเข้าเปี้ยงจ้ะพี่น้อง งานหนักแต่แต่เวลาที่ได้เงินเป็นก้อนก็คุ้มจ้ะพี่น้อง เพราะว่างวดสุดท้าย งานฉาบงวดสุดท้าย เพราะว่าเพิ่นซอยสี่งวด ก็ดีกว่าเราเฮ็ดงานรายวันเด้อจ้ะพี่น้อง งานโรงงาน งานโรงงาน งานค้าขาย <laughs> ค้าขายเราต้องลงทุนตลอดเนาะจ้ะ อันนี้เราลงแค่แรง ได้เงินเป็นก้อน สู้กันไปจ้ะพี่น้อง สู้กัน คนละหน้าที่การงาน คนละอาชีพ งานแบบนี้เราก็ พอได้ใช้ ทำให้ครอบครัวอยู่ได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งรอบนอกเด้อจ้ะ พาเบิ่งข้างนอกเด้อจ้ะพี่น้อง งานทอผ้างานเย็บผ้างานอะไรเจ๊เดือนก็ทำมาหมดแล้ว นั่งหลายเจ๊เดือนบ่มักจ้ะพี่น้อง <laughs> นั่งมากมันเหนื่อย อันนี้เขาเฮ็ดงานแบบนี้หนักแต่ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้อง เวลาที่รับตังค์ แล้วแต่ไผมักเนาะจ้ะ งานหนักใจรักมันก็เบา ไม่ได้ดูถูกไม่ได้นั่นอาชีพไผเด้อจ้ะ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ไม่ได้ไอ้นั่น ไม่ได้ดราม่าเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนช่วงโควิด บ้านหลังแค่นี้ ราคาดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ ราคาก็เลย ไม่นั่น ไม่โอเค ก็เลยไม่รับลูกน้อง ลูกน้องจะมานำอยู่จ้ะ แต่เจ๊เดือนไม่รับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีงานส่ง <laughs> ก็เลย พา นี่จ้ะพี่น้อง อีกสองสามวันก็ส่งงาน งาน ก็ร้อยได้แล้วจ้ะ ซ่าน้ำทับหลังจ้ะพี่น้อง งานกอกับบอสได้ เพราะว่าทับหลังเราต้องผูกเหล็ก ผูกเหล็กเข้าแบบ เป็นงานฝีมือจ้ะ งานฝีมือเราต้องเจาะเหล็ก เจาะสว่าน ใส่เหล็กใส่อย่างสองก้อน สองก้อน ต้องเจาะทับหลังจ้ะ ต้องเจาะเหล็กเสียบจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจะได้เพิ่มความแข็งแรง เฮ็ดบ่โดนจ้ะนะ สองคนได้แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้ะ เหนื่อยแต่ก็คุ้ม กิจการมาหลายอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง มีทำ สองห้องนอน สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ งามอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ฉาบแล้วก็สิงาม ฉาบแล้วถึงจะสวย นี่อิฐเบิดสามพาเลทแล้วจ้ะ สามพาเลทครึ่ง เหลืออีกสองพาเลทจ้ะพี่น้อง คงจะไม่ถึงประมาณนั้นดอกจ้ะ เพราะว่าหลังก่อนนั้นหมดอิฐหกพาเลทครึ่ง ค่อยกินค่อยใส่ค่อยเก็บค่อยหาไปจ้ะพี่น้อง แค่เราไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่กินไม่เที่ยว เดี๋ยวแก่ไปไม่มีแรงอยากทำไม่ทำไม่ได้ ตอนนี้มีแรง มีแรงทำไปก่อนจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ อัปเดตหน้างาน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เป็นห้องโถง ทำแต่บ้านให้เพิ่น บ้านเจ้าของบ่มีเวลาเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง บ้านสวน เก็บเงินสักพักหนึ่งก่อน ดูแลสุขภาพให้ดี จะได้มีแรงทำงาน สู้งานจะได้มีมันนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ